สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางนะครับมาบ้านพ่อเซียนทองพี่น้อง นะครับงวดเข่ากับเข่างวดบ่เข่ากับบ่เข่านะพี่น้อง ให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมเอามาหาพ่อคือเก่านะครับผม พามารับชมน้ำกันครับงวดวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับ บรรยากาศพี่น้องแดดโอ้นะครับท่านผู้ชม บรรยากาศแดดคัก ท่านผู้ชม เข้าไปหาพ่อเพิ่นน้ำกัน นะครับ โอ้เห็นปิดปิดประตูบ้านนึกว่าพ่อบ่อยู่บ่
ทั้งหมาออกรุดไปนั่นพ้น
เออ อยู่ใต้ห่มผีเย็นนี่เนาะพ่อเนาะ
เย็นด้วย
เอาท่านผู้ชม สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีค่ะ
เออนี่ครับ
ฮ้อนบ่พ่อ
ฮ้อนอยู่แล้ว
ได้ไต่ห่มม่วงพอดีเนาะพ่อเนาะ อ่า เอา
บ่เข้า
อ่า งวดที่ผ่านมาบ่เขาพอมา
ดับกับบ่อยู่อีก
ดับกระดับบ่อยู่ พอมาสูตรนี่พี่น้อง ดับมันเกิดงวดดับยูดับยูนะพ่อเนาะ
แม่นนะ
สูตรถอยแต้มท่านผู้ชมงวด งวดอ่านำมันได้เก้าศูนย์
นั่นนะ
ถอยมาแต้มหนึ่งดับเก้าพันออกเจ็ดเก้ามาเก้าเต็มเต็ม
แม่น
<laughs> อ่ะก็บอกเป็นอย่างพี่น้องเอามาเอาเลขเด่นน้ำพ่อเพิ่น
บัดนี้ดับแปดบัดนี้
อ่าถ้าตามสูตรงวดนี้คือดับแปด
ดับแปด
โอ้ดับแปด เอาพี่น้องก็งวดดับยูดับยู แต่ว่าสูตรพ่อเพิ่นก็คือสูตรง่ายๆสูตรถอยแต้ม
บัดนี้ก็ ล่างขึ้นบนขึ้นบนไว้อีกหน่อย
ครับเป็นบนล่างเลยป่ะพ่อ
เป็นบนล่าง
ให้เป็นบนล่างเลย
เออแต่ว่ามันเป็นเด็กล่างหลายแต่ว่าคูณบนไว้อีกหน่อยนะ
อ่ะ เป็นบนล่างพ่อเพิ่นว่าเดี๋ยวเบ้าเท่าจะเขียนตัวใหญ่ๆให้ได้พี่น้องเด้อ
สองกับสามงวดนี่
อ่ะวิ่งล่างสองกับสาม
เออ
เลขติด
เด็กเด่นคือสอง
โอ้เลขติดห้าหกเจ็ดติพ่อ
ห้าหกเจ็ด
อืม บ่มีเก่าติงวดของพ่อ
จักแล้วมันมันบ่มีแล้ว
อ่าสูตรของพ่อมันบ่อืม ได้สองกับสาม
แม่นล่ะ
คือสองกับสามเป็นสอง
เด่นสอง
ไอสูตรนี้ พ่อเอาลักเอาลักไอ
มันมีอันอยู่มันเอา มันหยังบ่นี่
เอาสูตรได้พ่อพ่อเอาสูตรได้
มันมีนั่นอยู่เอา เอาเลขนี้มาบวกกันนี่ นี่
อันนี้ เลขท้ายเอ เลขท้ายสามตัวพ่อ
แม่น
อืมโอ้สูตรพ่อเพิ่น นี่พี่น้อง สูตร ถ้าบ่อธิบายก็บ่เข้าใจเลยพี่น้องเด้อมันสูตรหลายแน่พอกันว่า งวดนี้ก็เลยได้สามกับสอง
สามกับสอง
ไอ้คือ ห้าเก้าแปด
แม่นแล้วเอาเลขนี้ตัวนี้สูตรนี้ก็ เอาเลขบนมา
ครับ
สูตรนี้ก็เอาเลขล่างมาบวกมันว่านี่
เอาเลขล่างมาบวก
อืม แปดตัวนี้ลักหน่วยก็มาตั้งไว้หลักร้อยเอาเลขล่างมาบวก
อ๋อ ห้าเดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวเบาเท่าให้ให้เบิ่ง
อืมสูตร
ห้าเก้าแปด แล้วก็เอาเลขล่างเจ็ดเก้านี่มาต่อ
มาต่อเขา
เอาหลักหน่วยแปดนี่มาไว้ข้างหน้า
ไว้หลักร้อย
เอาไว้หลักร้อย บาทนี้ก็บวกกัน
บวกกัน
อ่าท่านผู้ชมนี่เอา จะเฮ็ดให้เบิ่งพี่น้อง ว่ามันจะเฮ็ดให้เบิ่งพี่น้องจะทายเบิ่งเอาห้าเก้าแปดนะครับแล้วก็เจ็ดเก้าเลขล่างมาต่อเอาแปดหลักหน่วยมาไว้ข้างหน้า แล้วก็บวกกันมาพ่อ
แม่น
โอ้แปดบวกเก้าได้เจ็ด เจ็ดบวกเก้าได้สิบหกได้หก แปดบวกห้าได้สิบสามได้สามก็ได้สาม
ก็บวกไปตรงนี้ไป
สามหกเจ็ดบาทนี้ก็เอาสามบวกหกได้เก้า
เอาแม่นแล้วนี่
หกบวกเจ็ดได้สาม บาทขึ้นได้สองพอบาทนะเก้าบวกสามได้สอง
แม่น
โอ้ก็เลยเอาเด่นตัวนี้
แม่น
อ่า
นี่เก้าบวกสามได้สองนี่
ที่มาของเด่นสามกับสอง นี่คือสูตรของพ่อ
สูตรไม่ลับ
<laughs> สูตรบลัดนะพี่น้องอ่านี่คือสูตรของพ่อเพิ่นเอาผู้ใดจดได้ก็จดได้อ่าก็เลยได้เด่นสองกับสาม
แม่น
แต่ว่าสองนี่เด่น
ตัวเป็นตัวเด่น
อืมสองเป็นตัวเด่นเอาท่านผู้ชมเดี๋ยวพ่อเอาพ่อ
ก็ใช้ห้าหกเจ็ดบาทนี่
เอาเปิดให้เบิ่งในพ่อไอ้ที่พ่อ ไอ้ที่พ่อเขียนไว้เดี๋ยวผมจะเขียนให้ เอฟ ซี เพิ่น
อยู่พี่ค่ะ ทำมาอีกเห็นอยู่ นี่ดิเห็นปะ
แม่น
แม่นบ่พ่อ อ่ะเอานะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่เท่าเขียนให้
อยู่เฮียนปลูกบักทุเรียนบ่พ่อเนี่ย
ปลูกอยู่สองอันนี่สองต้นสองต้น
ปลูกสองต้นจักปีแล้วเนี่ย
มันเคยสองสามปีเนี่ย
โอ้หมอนทองบ่
มันร่วงอยู่หันไปตายไงก็อยู่นี่มันตายมันมีน้ำหดนะอยู่หัน
อืม ค่ะ อยู่นี่ก็อยากเป็นเหี่ยวๆอยู่เนาะ
พ่อเซียนทองนะครับท่านผู้ชม งวดสองเดือนห้าหกเจ็ด ครับวิ่ง
สองกับสาม
สองกับสามที่พ่ออ่าท่านผู้ชม
กับสาม ว่าร่างขึ้นบนไว้
ครับ
เพราะว่าร่างมันบนดันขึ้นบนก็มี
จ้ะ
เป็นบนล่างนะพ่อเนาะ
เห็น
โอ้
ตาเพิ่นเน้นล่างมันบ่พ่อ
นี่ร่าง
สองห้า
เน้นล่างกันบน
สองหก สองเจ็ด นะครับ
ห้า
สามห้า สามหก สามเจ็ด
เน้นที่นี่แหละนี่
ครับ
สามสามคู่นี่ละ
เน้นเน้นติดสองดีพ่อ
ติดสอง
อืม ครับ พ่อเพิ่นเด่นที่สอง ครับเป็นบนล่างนะพี่น้องเด้อเน้นหลักสองคือ สองห้าสองหกสองเจ็ด เน้นคู่ใดหลายกว่าหมู่พ่อ
เอาสองหากับสองเจ็ด
เน้นสองหากับสองเจ็ด
นั่นแหละ
อืมเอาพี่น้อง อ่า พออันว่าเน้นสองคู่นี้เลย
แต่ว่าซองนี่บ่เห็นมาโดนแล้วเนาะพ่อซองล่างนี่ บ่ค่อยเห็น
มันบันสีมา
บาทนี่บาทมันสิมาที่พ่อ
แม่นบ่ค่ะพ่อ
<laughs> อ่าพ่อคนเด่นที่สองนะครับมาชมเด้อ ถ้าวิ่งวิ่งสองอืม
แต่ว่าซองนี่บ่เห็นมาเป็นปีแล้ว
เอาดับบ่าวเฒ่าบ่ได้เขียนให้เด้อนะครับเนาะถ้าดับล่างนี่คือ
ดับแปด
ตามสูตรคือแปด
จับสุดก็แปด
<laughs> ดับตัวไหนมาตัวนั้นบ่พ่ออืม <laughs> ดับล่างคือดับแปดพี่น้อง สูตรพ่อเพิ่นก็ง่ายๆนะครับเจ็ดเก้าถอยลงมาแต้มหนึ่งหลักหน่วย ถอยเก่าลงมาก็เป็นแปด แต่ว่าพ่อบางสูตรเขาเจ้าก็เอาเจ็ดบวกเก้าเด้
บ่
เจ็ดบวกเก้าได้สิบหกบางคนก็ดับหกล่าง บางเซียนนะพี่น้องบางอาจารย์เพิ่นเอาสูตรบ่คือกัน นะครับ
คือกัน
แต่ของพ่อดับแปดล่างแต่ว่าไปบนได้เนาะ
ของพ่อ
ไปบนได้
พ่อ
ไปบนได้
ค่ะ
แต่ว่าในนี้ของพ่อเพิ่นก็บ่มีแปดพี่น้องบ่ได้ติดแปด
ไม่รู้แปด
บ่ติดแปดนะพ่อเนาะ มีมักสามตัวบ่พ่อ
หืม
สามตัวมีมักบ่
สามตัวบ่
ครับ ปล่อย
สิบ่เอาแทงก็เอาสามใส่
สามสองห้า
สามสองห้าสามสองเจ็ด
สาม สามสองห้าสามสองเจ็ดพี่น้องโอ้เอาพอหันมานะครับผมห้าผู้ใดมักสามตัวนะครับผม เราเท่าเขียนให้ สามสองห้า โอ้ เลขพอบ่คือหมูเด้อพี่น้องเด้อ อ่า ทั้งอื่นจะติด อ่า นี่ นะครับ เพราะว่าพอเพิ่นเด่นสองคูนะครับท่านผู้ชม เด่นสองหากับสองเจ็ด พอเพิ่นก็จับใส่เลยสามสองห้า สามสองเจ็ดนะพอเซียนทองนะครับท่านผู้ชมเอา หางวดนี้หาได้โชคได้หมาน เนาะพี่น้อง
มุดว่าสิเขาอยู่มาดิ
อ่านะพอเนาะ
เขาล่างเลยขึ้นว่าเป็นล่างเลยนี่
อ่า คิดว่า จะมาล่างอยู่เนาะพ่อ
มาล่างเลยแต่ว่าเป็นเลขล่างนะ
อ่าเป็นเลขล่างเน้นล่างนะพี่น้องเด้อ
เรียกเป็นล่างเนี่ย
หาสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้
แต่ว่า กลับตัวน้ำ
อ่า สองหาสองเจ็ดนี่พี่น้องหาสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้ นะครับนี่สามสองห้าสามสองเจ็ดนี่เผื่อมารางวัลเลขท้ายสามตัว นะครับท่านผู้ชมเอาแคปหน้าจอนะครับผม ขอบคุณพ่อเซียนทองนะพ่อเนาะ
สวัสดี
ค่ะขอบคุณค่ะพ่อ
ได้ไต่ห่มม่วงดีนะพ่อเนาะมีพี่น้องบ้านพ่อเพิ่นกระล่มเพิ่นพ่อเพิ่นก็ได้อยู่ไต่ห่มม่วงนี่แหละ
เออ
<laughs> เอาขอบคุณครับพ่อ
เออสวัสดีสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ